สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ วันนี้พี่กัลมีหัวข้อในเรื่องของลูกไม่ยอมกินผักมาฝากค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องของลูกไม่ยอมกินผักไหมนะคะ ก็พิมพ์หนึ่งเข้ามาค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามในคุณแม่ที่มีประเด็นสงสัยค่ะ เรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด แล้วก็หลังคลอดนะคะ เข้ามาแล้วก็อยากให้กดไลค์กดแชร์นะคะ กดหัวใจก็ได้นะคะ หรือว่ามีคำถามก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ได้เลย เดี๋ยวพี่กัลก็จะไล่ตอบค่ะ จะไลฟ์สักประมาณ ถึงบ่ายโมงเนาะ เดี๋ยวแกต้องทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ ใครกำลังมีปัญหาลูก ไม่ยอมกินผักไหมนะคะ วันนี้พี่กัลมีแบบเทคนิคสั้นๆมาบอกกันนะคะ วันนี้หัวข้อเรื่องของลูกไม่กินผักนะคะ เราเริ่มความรู้กันเลย ช่วงท้ายพี่กัลจะได้ตอบคำถามให้กับคุณแม่นะคะ เทคนิคแรกค่ะ สิบสอง เทคนิควันนี้ที่ทำให้ลูกน้อยของคุณแม่กินผักมากขึ้นนะคะ เทคนิคแรกค่ะ เราต้อง จัดอาหารของลูกเนี่ยแบ่งเป็น แบ่งครึ่งจานเนี่ยให้เป็นเรื่องของผักและก็ผลไม้นะคะอ่าปกติคือเราก็จะเตรียมเป็นข้าวให้กับลูกเนาะ แต่ทีนี้เราก็จะแบบเน้นว่าในจานอาหารลูกเนี่ยควรเป็นผักหรือว่าผลไม้ด้วยนะคะ เพื่อสร้างนิสัยในการ ชอบกินผักให้กับลูกนะคะ เทคนิคที่สองค่ะ ให้ลูกมีส่วนร่วมภายในครัวค่ะ เช่น หั่น ถ้าโตหน่อยเนาะ โตหน่อย พอใช้มีดกล้ามเนื้อมือได้ดีแล้ว ใช้มีดได้เนี่ย อย่างพี่กัลเนี่ย เจ็ดขวบ พี่กัลก็เริ่มให้น้องแบบช่วยหั่นผัก ถ้ายังใช้มีดไม่ได้ ใช้มือก็เด็ดผัก อ่า นะคะ ให้เขามีส่วนร่วมในการในครัวค่ะ ในการปรุงอาหารนั่นเองค่ะ อ่า ความสนุกในการกินจะมากขึ้นทันทีนะคะ อ่า เมนูโปรดของลูกแอบใส่ผักเพิ่มเข้าไป ไม่ได้แอบก็คือใส่ผักเพิ่มเข้าไป เช่นลูกชอบกิน อะไรดี ไข่ตุ๋น หรือชอบกินข้าวผัดอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อาจจะซอยแครอท ใส่เข้าไปเพิ่มนิดนึง อาจจะต้องใช้ความละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ ใส่เข้าไป ลูกชอบกินหมูปั้นทอด ก็ใส่ผักเข้าไปนะคะ เพิ่มเข้าไปนะคะ ทีละนิดนะคะ ใน เมนูจานโปรดของลูก พี่เชื่อว่าลูกต้องมีอาหารโปรดในดวงใจค่ะ ข้าวผัดเนี่ย พี่ว่าเด็กหลายท่านหลายคนชอบนะคะ ทำผักและผลไม้เป็นรูปทรงต่างๆ อ่า ทำแครอทเป็นรูปดอกไม้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่า ผักใบเขียวเนาะ ก็เอามาทำเป็น เส้นๆ วางเป็นรูปต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า นะคะ เพื่อกระตุ้นความอยากกิน นะคะ อย่ากดดันให้ลูกกินผักจนมากเกินไป เพราะบางทีคนเราจะต่อต้านเนาะ เวลาที่ถูกบังคับนะคะ เราก็ จัดผักอยู่ในจาน ทำให้น่ากิน ให้ลูกมีส่วนร่วมในการ ทำ แต่ไม่ถึงขนาดยัดเยียดจนเกินไปเกิดความฝังใจ นะคะ อ่า เวลาทำอาหารเนาะ คือการกินอาหารที่ดีเนี่ย เราต้องกินอาหารที่หลากหลายถูกไหมคะ เราก็ต้องเพิ่มผักใหม่ๆเข้าไปในเมนูอาหาร ร่วมกับผักที่ลูกคุ้นเคย แล้วก็แอดเพิ่มเข้าไปค่ะ อ่า เช่นนะคะ สมมติว่าเราทำข้าวผัดเนาะ ธรรมดาเราจะใส่แค่แครอท รอบนี้เราจะใส่ ก้านคะน้าเข้าไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะ ไม่กดดันแล้วก็ต้องอย่ายอมแพ้นะคะ ต้อง มีความพยายามอย่างต่อเนื่องว่างั้นนะคะ ถ้า ถ้าเราแบบไปยอมแพ้ลูก ลูกไม่ยอมกินผัก โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เราก็เออช่าง อะไรเงี้ย ตามมีตามเกิดไปอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ สู้ต่อค่ะ อ่า สร้าง บรรยากาศในการกินให้ลูกกินผักร่วมกับเพื่อนๆของเขานะคะ อ่า อย่างเช่นเวลาไปโรงเรียน จะเห็นว่าลูกกินอาหารได้หลากหลายกว่าอยู่บ้าน คุณครูเคยบอกเนาะ เวลากลับมา โอ้ อยู่โรงเรียนกินได้ทุกอย่าง แล้วบางทีตัวเลือกมันไม่มีด้วยนะคะ แล้วเพื่อนคนนู้นก็กิน ต้มฟักเนี่ย อยู่บ้านไม่กิน แต่ไปโรงเรียนเพื่อนกินก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ย เวลาพาลูกไปไหนอย่างเงี้ย มีเพื่อนๆ หรือพี่ๆน้องๆในกลุ่มครอบครัวกินกันอะไรเงี้ย เด็กก็จะยอมกินนะคะ ลองทำเมนูผักย่าง อ่า ผักย่างนะคะ ก็คือเอามาปิ้ง อร่อยนะ พวกผักที่เอามาปิ้งอะค่ะ อ่า มันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ เสิร์ฟพร้อมซอสจิ้ม อ่ะ ซอสจิ้มนะคะ ซอสจิ้ม เช่น อ่ะ มายองเนสเด็ก มะเขือ ซอสมะเขือเทศเด็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมีเหมือนมีท็อปปิ้ง มีกิจกรรมอะไรทำ เขาจะเพลินแล้วก็มันนะคะ หรือว่าผลไม้เนี่ยแทนที่จะเสิร์ฟผลไม้เพียวๆ อย่าง อย่างเช่นเราอยากให้ลูกกินกีวี เราก็เอาท็อปปิ้งเป็นโยเกิร์ต อ่ะ ได้ประโยชน์เข้าไปอีกนะคะ เพิ่มพลังงานด้วย เพิ่มน้ำหนักด้วยเนาะ อ่า เพิ่มซอสจิ้มให้กับลูกนะคะ อย่าลืมว่าใส่ผักไปในทุกๆที่นะคะ ต้มจืดก็อาจจะมีผัก ข้าวจานหลักก็มีผักนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกค่ะ กินให้เด็กมันดูค่ะ อ่า กินให้เด็กดูนะคะ ไม่ใช่พ่อกับแม่เขี่ยผัก พี่เขี่ยผัก แล้วบังคับให้น้องกินยังไงเด็กเขาก็ไม่อยากกินเนาะ เราก็ต้องกินเป็นตัวอย่าง ให้ดูนะคะ พี่อ่ะ พี่เห็นชัดในลูกพี่นะ ลูกพี่คนโตกับคนเล็ก เมื่อก่อนพี่ไม่ค่อยกินผักนะคะ ลูกคนโตเนี่ยไม่ค่อยกินผัก แต่ แต่ลูกคนเล็กเนี่ย พี่ก็พยายามมาดูแลสุขภาพมากขึ้น อายุมากขึ้น ก็กินผักเก่งขึ้นนะคะ พอกินผักให้ลูกดูอ่ะ ลูกชอบนะคะ บางทีก็อยากขอลองผักดิบที่เรากินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เขาชอบนะคะ ให้เราเป็นแบบอย่างให้กับลูกนะคะ ลองเมนูผักชุบแป้งทอด อันนี้เด็ดมาก เด็ดมาก พี่ว่าเราเองยังชอบเลยนะ พี่รู้สึกว่าผักชุบแป้งทอดมันทำให้รสชาติผักมันเปลี่ยนไปอะค่ะ เด็กก็จะชอบมากขึ้นนะคะ ข้าวโพดอ่อน แครอท อะไรอย่างเงี้ย ผักบุ้ง ชุบแป้งทอดนะคะ อ่า จิ้มกับท็อปปิ้งหรือน้ำจิ้ม เพิ่มเข้าไปหน่อยนึง อย่างเงี้ย ยิ่งทำให้แบบอยากกิน แล้วก็เพิ่ม อ่ะ เวลาทำเราอาจจะให้ลูกมามีส่วนร่วมในการชุบแป้งนะคะ หั่นผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งสนุกกันไปใหญ่เลย แนะนำค่ะ เมนูที่ทำให้ลูกกินกินง่ายขึ้น นอกจากผักย่างแล้วคือชุบแป้งทอดนะคะ ชุบแป้งทอดเข้าไปให้กับลูกเนาะ อาจจะมี อ่า ปลาชุบแป้งทอด แล้วก็มีผักชุบแป้งทอดคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินผักบ้างกินปลาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ในมื้ออาหารให้กับลูก แล้วเมนูทอดเนี่ยก็ยังช่วยเรื่องของเพิ่มพลังงานนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในร่างกายเด็กอะความต้องการสารอาหารเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะ ถึงแม้ว่า วิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่ได้จากผักผลไม้เนี่ยมันจะไม่ให้พลังงาน แต่พวกนี้มีความสำคัญนะคะ มีความสำคัญที่จะช่วยให้ลูกน้อยของเราเนี่ยดูดซึมนะคะ ดูดซึมสารอาหารต่างๆไปใช้งานได้ดีขึ้นนะคะ อ่า อย่าง อ่า อย่างธาตุเหล็กเนี่ยถ้ากินคู่กับผักที่มีวิตามินซี ผลไม้ที่มีวิตามินที่มีวิตามินซีก็จะดูดซึมได้ดีขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะยังไงอย่าลืมว่าดังนั้นผักและผลไม้เนี่ยก็ยังคงมีความสำคัญถึงแม้ว่าไม่ได้ให้พลังงานนะคะ อ่า จะช่วยในการดูดซึมสารอาหารต่างๆของร่างที่จำเป็นของร่างกายนะคะ ด้วยเนาะ แล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ผักและผลไม้ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะ อันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับเทคนิคนะคะ ที่จะช่วยให้ลูกน้อยกินผักได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่กันให้แอดมินแปะลิงก์พวกของแป้งชุบแป้งทอดของเด็ก พวกซอสมายองเนสของเด็กให้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ หมดคำถามหน้าเพจแล้ว วันนี้พี่กันขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ